นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเหมือนกันที่เขาต้องไปทำนะครับซึ่งถือเป็นธรรมเนียมก็คือเรื่องของการขว้างเสาหินนะครับวันที่สามของการประกอบพิธีฮัจญ์ผู้แสวงบุญคนไทยทำพิธีขว้างเสาหินหนึ่งในพิธีสำคัญในการประกอบพิธีฮัจญ์ครับ
ครับ
บรรยากาศวันที่สามของการประกอบพิธีฮัจญ์เป็นการประกอบพิธีในส่วนของการขว้างเสาหินนะครับโดยผู้ประกอบการหรือว่าแซะได้นำผู้แสวงบุญคนไทยเดินเท้าด้วยระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรซึ่งตลอดระยะทางได้มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและอำนวยความสะดวกแก่ผู้แสวงบุญตลอดทางนะครับสำหรับพิธีของการขว้างเสาหินก็คือพิธีการสำคัญอย่างหนึ่งในการประกอบพิธีฮัจญ์โดยจะทำการขว้างวันที่สามโดยเสาหินนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายทางนี้จากความแออัดของผู้แสวงบุญจำนวนมากใจเอเนี่ยนะครับทำให้ปีนี้ทางการซาอุดิอาระเบียได้วางมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้นหลายประการรวมถึงการนำโดรนมาใช้สำรวจและควบคุมฝูงชนที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณเสาหินนะครับรวมทั้งขยายพื้นที่และก็โครงสร้างพื้นฐานรองรับฝูงชนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความแออัดนั่นเองครับ
ได้